เรามาดูวิธีการรัดสายนะครับด้วยอลูมิเนียมแบนแบบนี้นะครับ เราจะเก็บสายไฟนะครับสองเส้นแบบนี้นะครับ เข้าด้วยกันนะครับ วิธีการรัดรัดยังไงนะครับ ก็เราตัดอลูมิอลูมิเนียมแบนมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็พยายามยกยกขึ้นมารัดนะครับ โดยนะครับ ให้ ฝั่งหนึ่งยาวกว่าฝั่งหนึ่งสั้นกว่านะครับ แบบนี้นะครับ สังเกตดูว่าฝั่งฝั่งด้านโน้นมันจะสั้นกว่า เสร็จแล้วให้พับนะครับ อ่ะ เราจะกำหนดกึ่งกลางนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าได้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะอันนึงสั้นอันนึงยาวนะครับ อันนี้มันยาวเกินก็เฉือนออกนะครับแป๊บนึง อ่ะพอพอพอได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็ พับตัวที่มันยาวกว่านะครับ ลงมานะครับ พับตัวที่ยาวกว่าลง นะครับ แล้วก็เก็บนะครับ ใช้คีมเก็บ เก็บปลายนะครับ ลงไปนะครับ เข้าไปด้วยกันแบบนี้นะครับ เก็บปลายเข้าไปด้วยกันแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับก็ ก็จะเป็นการเก็บสายที่โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ใช้ลวดแบนนะครับ แบบนี้ก็เราก็กะระยะเราก็เรียงเรียงไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ก็ แน่นแล้วนะครับ สายไม่หลุดแล้วนะครับสำหรับการเก็บสายด้วยลวดอลูมิเนียมแบนนะครับ